ค่ะอยากจะให้เล่าถึงที่เราไปลงมาพื้นที่ชายแดนลงมาหน่อยค่ะว่าเราไปประสบ พบเจออะไรยังไงบ้างอะคะ
ก็จากที่ลงหน้างานนะคะ ก็ อยากจะขออันดับหนึ่งเลยนะคะ อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องชาวพัทยาชลบุรีของเราและพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ ร่วมส่งกำลังใจให้กับพี่น้องทหาร แล้วก็พี่น้องตำรวจตระเวนชายแดนที่อยู่ที่ชายแดนนะคะ ซึ่งที่กำลังมีข้อพิพาทขณะนี้นะคะ ก็อยากจะได้ ให้ทุกคนร่วมส่งกำลังใจไปกับเรา และส่วนที่พี่ไปดูหน้างานมาแล้วนะคะ จากความเป็นจริงอะ ต่างๆเนี่ยคือมันยังมีของหลายๆอย่างที่ ยังขาดที่ยังต้องใช้นะคะ ที่มันเป็นความจำเป็นจริงๆ อย่างเช่นข้าวสารอาหารแห้งทั้งหมดนะคะ แล้วก็พวกน้ำเปล่านะคะ น้ำผ้าใบ นะคะ แล้วก็ยางรถเก่านะคะ ท่านใดมียางรถเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้ว ก็อยากเชิญชวนให้เอามาร่วมกันนะคะส่งกำลังใจไปที่ชายแดน แล้วก็เอาไปทำบังเกอร์นะคะให้หมู่บ้านด้วย แล้วก็ให้ทหารตำรวจด้วย แล้วก็ให้กับโรงเรียนด้วยนะคะ ก็ท่านใดมีก็เชิญชวนนะคะ เอามาร่วมส่งกำลังใจกับเราได้ แล้วก็สิ่งที่อยากได้อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือไฟโซลาร์เซลล์นะคะ คือที่นั่นยังขาดชุดไฟโซลาร์เซลล์นอนนานะคะ แล้วก็เป็นโซลาร์เซลล์แบบเป็น ตัวก็ได้ค่ะ ที่แบบซื้อเป็นแผงอะค่ะ ก็สามารถเอามาร่วมส่งกำลังใจกับเราได้นะคะ แล้วก็ยังมีถุงเท้ากางเกงใน แล้วก็ยากันยุงนะคะ แล้วก็ ส่วนอื่นๆอีก ถ้าท่านใดอยากเอามาร่วมบริจาคกับเราเอามาร่วมส่งกำลังใจกับเราก็มาได้เลยนะคะ จากที่พี่ไปดูงานมาก่อนหน้านี้นะคะ ประมาณ1 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ที่นั่นก็ยังขาดในเรื่องของพวกทรายนะคะ แล้วก็ เขาต้องเอามาทำบังเกอร์ค่ะกับล้อยางเก่า ครั้งที่แล้วเราเอาไป 14 คันรถก็ไม่พอค่ะ รอบนี้เราก็จะไปอีก คาราวานของเราจะไปก็ประมาณต้นเดือนหน้านะคะ ไม่เกินวันที่ 5 นะคะ เราจะไปกัน แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปลงตามจุดต่างๆ รอบนี้เราจะไปลงที่ตัวปราสาทด้วยนะคะ แล้วก็เขาจะกะจะไปทำ อาหารเลี้ยง พี่ๆน้องๆทหารและตำรวจตระเวนชายแดนที่นั่นด้วยค่ะ ท่านใดอยากไปกับเราก็เชิญชวนนะคะ ก็ไปกับเราได้นะคะ แล้วก็ อยากเชิญพี่น้องทุกคนนะคะ แถบใกล้เคียงหรือแถบพัทยาชลบุรีร่วมส่งกำลังใจไปกับเรา นะคะ เราชาวชลบุรีก็คืออยาก ให้มีส่วนร่วมในการช่วยพี่น้องของเรา ซึ่งเป็นรั้วของชาติของเราค่ะที่อยู่ที่นั่น ถ้าทุกคน จะส่งกำลังใจไปให้นะคะสถานที่ที่จะรับของนะคะทั้งหมดเดี๋ยวจะเป็นที่เดอะสโตนเฮาส์ถนน Walking Street นะคะ คือร้านสโตนเฮาส์หนึ่งที่หนึ่งจุดนะคะคือ Walking Street แล้วจะส่งไปอีกที่หนึ่งก็คือบนเขาพระตำหนักเกษตรศิลป์ซอย1นะคะ ที่เทวไลยมหากาลีอวตารจักรวาลชนนีก็ทุกคนเอาไปไว้ที่นั่นได้เลยนะคะมี2จุดนะคะคือบนเขาพระตำหนักนะคะแล้วก็ที่สโตนเฮาส์ค่ะ
เวลาที่จะมาบริจาคมามอบของให้เนี่ยค่ะมีกำหนดเวลาไหมคะว่าต้องเวลาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
ก็สามารถมาได้ทั้งวันเลยค่ะกลางคืนก็มาได้นะคะเพราะว่าร้านเราก็ปิดดึกอยู่แต่ว่า
คนที่ไม่สะดวกเรื่องสิ่งของเนี้ยทางเรารับสนับสนุนค่ะเป็นขวัญกำลังใจเป็นเงินสดหรืออะไรยังไงบ้าง
ก็สามารถ ส่งกำลังใจเป็นในเรื่องของ ปัจจัยได้นะคะเป็นเงินได้นะคะแต่ส่งไปในนามของพี่เนี่ยเดี๋ยวเราจะชี้แจงอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของหมายเลขที่บัญชีอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นของทาง
ที่เป็นของทางกลุ่มของเราที่เราจะไปกันนะคะก็ขอเชิญชวนทุกคนนะคะชาวพัทยาแล้วก็ชลบุรีทุกคน ก็ร่วมส่งกำลังใจไปให้รั้วของชาติ ทหารตำรวจชายแดนทุกๆคนนะคะหลายอย่างค่ะ
การส่งกำลังใจในครั้งนี้คือเราก็สามารถมาบริจาคได้เรื่อยๆมาสมทบได้เรื่อยๆใช่ไหมคะ
เรื่อยๆค่ะคือการสมทบมาได้เรื่อยๆเลยค่ะเพราะว่าเราจะส่งไปตลอดนะคะไม่ให้ขาดเพราะรอบนี้เป็นล็อตแรกเราไปมาละ14คันรถนะคะรอบ2เนี่ยเราก็จะไปอีกน่าจะเป็น10คันรถเหมือนกันแต่เรารอของให้เราเยอะที่สุดแล้วไปครั้งเดียวเพราะมันใช้เวลาเดินทางค่อนข้างหลายชั่วโมงนะคะแล้วก็เราจะมีล็อตต่อไปจนกว่าสถานการณ์ จะเริ่มดีขึ้นนะคะ
มีเบอร์คนที่จะประสานในการดำเนินการในครั้งนี้ไหมคะ
มีค่ะเดี๋ยวเราให้ไป3เบอร์นะคะก็3เบอร์สามารถโทรหาคน3เบอร์นี้ได้เลยแล้วก็สามารถ คุยได้ทุกเรื่องเลยค่ะถามไถ่ได้เลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะก็เชิญชวนนะคะทุกคน ส่งกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะ
แล้วนักข่าวอีกสองคนที่ว่าจะไปด้วยอ่ะ